เคยคิดกันไหมครับว่า เรื่องของงานเทศกาลงานจัดเลี้ยงธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันจะบานปลายกลายเป็นคดีทุจริตใหญ่โต จนต้องไปจบกันที่ศาลฎีกาได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันมาจากเงินก้อนนี้เลยครับ สามแสนสี่หมื่น บาท นี่คืองบประมาณสำหรับจัดเลี้ยงอาหารในงานเทศกาลของชุมชนแห่งหนึ่ง แล้วงานเทศกาลที่ว่านี่ ก็คืองานประเพณีสงกรานต์ประจำปี ของเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมนั่นเองครับ และเรื่องนี้ก็มีผู้เกี่ยวข้องคนสำคัญอยู่ สาม คนครับ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดเลย ที่เข้ามามีส่วนกับเงินก้อนนี้ ซึ่งจุดจบของเรื่องนี้มันไปไกลกว่าที่หลายคนคิดมากครับ เพราะสุดท้ายแล้วศาลฎีกาตัดสินลงโทษจำคุก เอาล่ะ คำถามก็คือ จากสัญญาจัดเลี้ยงธรรมดาธรรมดา มันกลายเป็นคดีที่ต้องติดคุกได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะรอยคำพิพากษาของศาลฎีกาไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เราจะมาไล่ดูกันทีละประเด็นเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวคำตัดสินไปจนถึงที่มาที่ไปของสัญญา กฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง พวกเขาทำผิดกฎกันยังไง ใครต้องรับผิดชอบบ้าง และสุดท้ายศาลฎีกาว่ายังไง เรามาเริ่มกันที่บทสรุปของเรื่องนี้กันก่อนเลย คือปลายทางการต่อสู้คดีที่ยาวนานหลายปี คือหลังจากที่สู้คดีกันมานานนะครับ สุดท้ายศาลฎีกาก็มีคำพิพากษาออกมา ให้จำคุกเจ้าหน้าที่ทั้ง สาม คนเลยครับ ทั้งนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล แล้วก็หัวหน้าส่วนการคลัง คนละ สาม ปี สี่ เดือน ศาลมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรงมาก จนไม่สามารถรอลงอาญาได้ ทีนี้เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นมาได้ยังไง ถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย จุดเริ่มต้นมันมาจากเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยครับ ก็คืองานเทศกาลของเทศบาลนั่นเอง แผนก็ง่าย ๆ เลยครับ คือจะใช้งบของรัฐเนี่ยไปจ้างคนมาทำอาหาร เครื่องดื่มสำหรับงานฉลองของคนในชุมชน แต่ก่อนจะไปดูกันว่าเขาทำผิดตรงไหน เราต้องมาทำความเข้าใจกฎสำคัญข้อหนึ่งกันก่อนครับ ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย เอาละครับ ตรงนี้แหละคือหัวใจของปัญหาเลย คือตามกฎหมายเนี่ย ถ้าเป็นสัญญาที่มูลค่าเกิน หนึ่งแสน บาท อย่างเคสนี้ สามแสนสี่หมื่น มันจะต้องใช้วิธีที่เรียกว่า สอบราคา เพื่อให้มีหลาย ๆ เจ้ามายื่นแข่งกัน จะได้โปร่งใสแล้วก็ได้ราคาดีที่สุด แต่ว่าพวกเขาไม่ได้ทำแบบนั้นครับ แล้วเขาเลี่ยงกฎข้อนี้กันยังไง เรามาดูกันต่อเลยครับ วิธีที่เขาใช้เนี่ยนะครับ มันเรียบง่ายแต่แยบยลมาก คือแทนที่จะทำเป็นสัญญาเดียว สามแสนสี่หมื่น บาท เขากลับซอยมันออกเป็น สอง สัญญา สัญญาละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น พอทำแบบนี้ปุ๊บ มูลค่าแต่ละสัญญามันก็ไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องใช้วิธีสอบราคาแล้วไงครับ ทีนี้ก็เลยใช้วิธีตกลงราคาเพื่อเลือกเจ้าที่ตัวเองอยากให้ได้งานได้เลย แล้วที่มันน่าสงสัยมากๆเลยนะ คือกระบวนการทั้งหมดเนี่ย มันรวบรัดจนผิดปกติครับ ดูสิครับ ตั้งแต่ทำเรื่องขอจ้าง อนุมัติ เซ็นสัญญา จนไปถึงตั้งกรรมการตรวจรับ ทุกอย่างเกิดขึ้นและจบลงในวันเดียว คือวันที่ สิบเจ็ด เมษายนวันเดียวเท่านั้น เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ พอไปสืบดูว่าผู้รับจ้างสองคนนี้คือใคร ก็โป๊ะแตกเลยครับ เพราะว่าทั้งสองคนไม่ได้ทำธุรกิจอาหารครับ เป็นแค่พนักงานของบริษัทแห่งหนึ่ง แถมคนหนึ่งยังให้การทีหลังอีกว่า ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าชื่อตัวเองถูกเอาไปใช้ในสัญญา แค่มีคนบอกให้ไปขึ้นเช็คแล้วเอาเงินมาให้ มันชัดเจนเลยว่า นี่ไม่ใช่การจัดจ้างปกติ แต่เป็นการจัดฉากขึ้นมา พอเรื่องเป็นแบบนี้คำถามคือใครต้องรับผิดชอบศาลก็เลยต้องมาดูบทบาทของเจ้าหน้าที่ทั้ง สาม คนแบบละเอียดเลยครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยทำอะไรไปบ้าง ในตารางนี้จะเห็นชัดเลยครับ เริ่มจากหัวหน้าส่วนการคลัง ซึ่งเป็นคนที่รู้ระเบียบดีที่สุด แต่กลับไม่ทักท้วง ต่อมาคือปลัดเทศบาลครับ มีหน้าที่ตรวจสอบ ก็รู้ทั้งรู้ว่ามันผิดระเบียบ แต่ก็ยังเซ็นผ่าน และสุดท้ายคือนายกเทศมนตรี คนที่มีอำนาจอนุมัติสูงสุด ก็เซ็นอนุมัติสัญญาไป คือมันเป็นการล้มเหลวในหน้าที่กันทุกระดับชั้นเลย และหลังจากสู้คดีกันมาทุกศาล สุดท้ายก็มาถึงคำตัดสินสุดท้ายจากศาลฎีกาครับ ศาลฎีกาตัดสินว่าทั้ง สาม คนมีความผิดจริงตามข้อกล่าวหาหลายอย่างเลยครับ แต่ข้อหาที่หนักที่สุดคือความผิดตามพรบการเสนอราคา หรือที่เรียกกันว่ากฎหมายฮั้วประมูล เพราะศาลมองว่าการกระทำของพวกเขาเนี่ยมันเจตนาเพื่อกีดกันไม่ให้เกิดการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม ซึ่งมันทำลายความน่าเชื่อถือของระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐไปเลย แล้วศาลก็ให้เหตุผลด้วยนะครับว่าทำไมถึงไม่รอลงอาญา เพราะมองว่าเรื่องนี้มันร้ายแรง มันไม่ใช่แค่สร้างความเสียหายต่องบประมาณแผ่นดินนะ แต่มันทำลายความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อหน่วยงานรัฐด้วย และมีประโยคนึงจากคำพิพากษาที่เด็ดขาดมากครับ ที่บอกว่าการอ้างว่าไม่รู้ระเบียบ ไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างเพื่อปัดความรับผิดชอบได้ ประโยชน์นี้เนี่ย แม้จะพูดถึงตัวนายกเทศมนตรีโดยตรง แต่ก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนเลยครับ สุดท้ายเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้คิดต่อนะครับ คือเคสนี้เนี่ยมันไม่ใช่การโกงเงินก้อนโตอะไรมากมาย แต่มันคือการเล่นแร่แปรธาตุกับกฎระเบียบ ใช้ช่องโหว่ของระบบเพื่อเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง มาเลยน่าคิดว่าเราจะทำยังไงให้ระบบของเรามันแข็งแรงกว่านี้ เพื่อที่จะอุดช่องโหว่ไม่ให้มีใครมาใช้เงินภาษีของเราไปทำอะไรแบบนี้ได้อีก